นารักษ์พื้นที่สตูลนะคะ ก็เชิญชวนในการแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก 60 ปี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันนะคะสำนักงานธนารักษ์ในพื้นที่จังหวัดสตูลก็เชิญชวนค่ะในการแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก 60 ปี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ นางสาวกุสุมาสังเสนธนารักษ์พื้นที่สตูลเปิดเผยว่ากรมธนารักษ์นะคะ โดยกระทรวงการคลังจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก 60 ปี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานแก่มหาวิทยาลัย และการศึกษาของชาติ รวมทั้งเผยแพร่พระเกียรติคุณให้แผ่ไพศาลทั้งภายในประเทศและนานาประเทศ โดยกำหนดออกแลกจ่ายในวันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ
ลักษณะก็เป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลชนิดราคา 20 บาท เส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตร น้ำหนัก 15 กรัม จ่ายแลกราคาเหรียญละ 20 บาท ผลิตจำนวนไม่เกิน 1 ล้านเหรียญนะครับ จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวสตูลและผู้ที่สนใจแลกเหรียญกระสาบที่ระลึกดังกล่าวได้ด้วยตัวเอง ณ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่สตูลในวันและเวลาราชการ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายบริหารทั่วไป โทร 074-750-980 ต่อ 105 นะครับ ขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วครับ